Do you miss the road that you grew up on? Did you get your middle name from your grandma? When you think about you forever now, do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ๊ตครับ
เจนค่ะ
กับเจนก็คบกันมาก็สี่ปีกว่าแล้วฮะเจอกันเนื่องจากว่าผมจะต้องไปเป็นวิทยากรรับเชิญให้หน่วยงานของเจนเนี่ยนะฮะเขาจะต้องมีการมาเลี้ยงทานข้าวด้วยกันก็มีเพื่อนเขาบอกว่าแซวๆกันนะน้องคนนี้โสดแล้วเอ้ยจริงเหรอโสดแต่เราก็ไม่กล้าทำอะไรก็ก็รู้แค่นั้นอะไรอย่างเงี้ยนะ
เจอครั้งแรกก็เห็นว่าเออก็เป็นคนที่มีความรู้ดีเขาก็จะบรรยายเกี่ยวกับธุรกิจฟิตออโต้แบบว่าพวกยางพวกอะไรพวกนี้ค่ะ ก็ดูมีความรู้ดูฉลาดมาก
ก็หาเรื่องที่จะทักไปเรื่องงานเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็เริ่มรู้จักกันมาเรื่อยๆประมาณนั้น
Do you love the rain? Does it make you dance when you're drunk with your friends at a party? What's your favorite song? Does it make you smile? Do you think of me? When you close your eyes, tell me what are you dreaming? Everything I wanna know it all. Mm, I'd spend
ต้องบอกว่าเจนเป็นคนที่พูดไม่เก่ง จะแบบว่าชอบอยู่คนเดียว เป็นคนที่ introvert มากๆ คือก็บอกพี่โอ๊ตตรงๆเลยว่าแบบกลัวอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พี่โอ๊ตเขาก็ส่งเพลงเพลงหนึ่งมาให้
จริงเหรอ
เพลงเจ้าสาวที่กลัวฝน <laughs> มาให้
หากเธอคิดพบรักที่ชื่นช่ำอย่ามัวทำตัวเองมืดมน อย่ากลัวฝนเพราะฝนนั้นเย็นช่ำอย่ามัวทำตามความคิดเดิม ลองคิดดู ลองหาทางสู้กับ
เราก็ฟังแล้วก็แบบเราเราเป็นตามเนื้อเพลงนั้นเลย <laughs> ก็เลยแบบว่าเป็นครั้งแรกที่แบบอ่ะเปิดใจ
ด้วยความที่เขาเป็นคนที่เวลาเขาเจอผมอ่ะเขาจะแบบรู้สึกว่าเหมือนเด็กได้ของเล่นอ่ะไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ทำงานอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรเราเดินไปน้องเจนแล้วเขาพี่โอ๊ตเราก็แบบเรารู้สึกเราเป็นคนสำคัญขึ้นมาแล้วเรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งเราอยากจะมีชีวิตร่วมกับใครสักคนหนึ่งอ่ะการที่ได้เป็นคนสำคัญการที่ได้รับความไว้ใจจากคนคนหนึ่งมันเป็นที่สุดแล้วของของผู้ชายนะแล้วก็เราก็ชอบตัวเองด้วยที่เป็นแบบนี้ชอบเวลาที่อยู่กับเขาชอบตัวเองเวลาที่อยู่กับเขามามันคงถึงเวลาแล้วแหละที่เราจะต้องเป็นคนคนนั้นให้ดีที่สุดเพื่อเพื่อเขาให้สมกับที่เขาแบบไว้ใจในตัวเรา
พี่โอ๊ตเขาก็เคยเหมือนแบบประมาณว่าพูดว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในระหว่างวัน ขอแค่ at the end of the day อะเรามีกันก็พอแล้ว ก่อนที่จะวันถัดไปอย่างเงี้ยเราก็จะมีพี่โอ๊ตอยู่ข้างๆเขาสัญญาว่าเขาจะบอกรักเราก่อนนอน ทุกๆคืน คือเขาก็ทำทุกๆคืนจริงๆ ตั้งแต่แบบคบกันมา ถึงแม้ว่าบางทีแบบอาจจะดึกไปบ้างตีสองตีสาม <laughs> คือเหมือนแบบบางวันพี่โอ๊ตเขาก็อาจจะทำงานมาเหนื่อยๆแล้วก็หลับเผลอหลับไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะโทรมา แล้วก็จะแบบเออมา บอกเออรักนะอะไรอย่างเงี้ย เราประทับใจเขาเรามีเราเราชอบที่เขาเป็นแบบนี้ <laughs> อยากจะให้เขาแบบอยู่กับเราอย่างเงี้ยค่ะไปตลอด
เขามาเติมเต็มในส่วนที่ผมขาดได้เขาเห็นคุณค่าในตัวเราเขาเชื่อใจในตัวเรามากมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วแหละในชีวิตผมนะการได้อยู่เพื่อใครสักคนหนึ่งการเป็นคนสำคัญสำหรับใครสักคนหนึ่ง
มั่นใจว่าต้องเป็นคนนี้แล้วอย่างเงี้ยค่ะ
มันในเวลาทุกข์มันดีกว่าที่มันมีเขาอยู่ข้างๆในวันที่มันแย่ที่สุดการมีเขาอ่ะมันก็ไม่ใช่เรื่องที่แย่ที่สุดในวันที่มันสุขที่สุดมันก็เป็นเรื่องที่ดีมากเลยที่มีเขายิ้มแล้วก็หัวเราะแล้วก็ดีใจไปกับเรา
I'd spend ten thousand hours and ten thousand more. Oh, if that's what it takes to learn that sweetheart of yours. And I might never get there, but I'm gonna try. If it's ten thousand hours or the rest of my life, I'm gonna love you.
วันนั้นวันเกิดพี่โอ๊ตแล้วเจนอะเตรียมเซอร์ไพรส์เตรียมการไว้อย่างดีเลย
แต่ว่าผมเนี่ยรู้แล้วผมก็เลยซ้อนแผนเนี่ยเตรียมเค้กอีกก้อนหนึ่งที่เป็นเค้กแบบ Will you marry me ก็ถึงเวลาก็ปั้งขอแต่งงาน
ก็เซอร์ไพรส์จริงๆ <laughs> ก็วันเกิดเขาแล้วก็แบบตั้งใจที่จะมาเซอร์ไพรส์เขา ตอนนั้นก็สมองก็แบบว่าหยุดประมวลผลไปชั่วขณะ <laughs> แล้วก็ร้องไห้
คือคิดเวลาว่าต้องเป็นวันนั้นเพราะว่าเป็นวันที่อยู่กับครอบครัวว่าเป็นคนที่ผมรักที่สุดทุกคนมาอยู่ด้วยกันแล้วก็ประกาศว่านี่นะจะเข้ามาเป็นครอบครัวของเรา
ก็สัญญาว่าก็จะอยู่ในทุกๆช่วงเวลาทุกๆโมเมนต์ของพี่โอ๊ตไม่ว่ามันจะเป็นแบบว่าช่วงเวลาที่ดีช่วงเวลาที่ไม่ดีก็จะอยู่ตรงนั้นเสมอ
ผมจะทำให้ชีวิตเขาดีที่สุดเท่าที่ผมจะทำได้
ขอบคุณพี่โอ๊ตก่อน <laughs> ที่แบบทำทุกอย่างเพื่อเจนอยู่กับเจนแม้ว่าแบบบางทีเจนอาจจะแบบเอาแต่ใจหรือแบบอะไร <laughs> พี่โอ๊ตก็ทำให้เจนได้เสมอ ขอบคุณครอบครัวพี่โอ๊ตด้วยครอบครัวพี่โอ๊ตคือน่ารักมากแล้วก็เอ็นดูเจนแล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่เจนด้วย <laughs> ที่ก็รักเจนมากแม้ว่าแบบเจนจะดื้อมากๆก็ตาม
เหมือนกันฮะก็ขอบคุณเจนที่เข้ามาเติมเต็มในชีวิตขอบคุณตัวเองที่วันนั้นตัดสินใจที่จะบอกไปตรงๆไม่งั้นเรื่องนี้คงไม่เกิดขึ้น ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องเจนที่ผมว่าต้องต้องเขาต้องไว้ใจผมมากเลยนะ <laughs> ที่จะยกลูกสาวให้แล้วก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ผมที่ support ผมมาตลอดจริงๆแล้วมีหลายๆคนอีกมากมายอ่ะที่ที่เกี่ยวข้องขอบคุณมากจริงๆไม่รู้จะพูดอะไรได้มากกว่านี้แต่ว่า อยากให้รู้ว่ามันมีค่ากับผมแล้วผมก็จะรักษามันอย่างดีที่สุดและจะทำให้ดีที่สุดกับโอกาสที่มีอะ
And we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't wanna live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The one that changed my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.